สวัสดีครับ อยู่ช่องฟิล์มนราธิป OFFICIAL นะครับ ตอนนี้เต้ยลาแล้วครับ ก็เลยเก็บของนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เก็บของ ท่านได้ถอดสูทอยู่ ทิปได้ไม่เยอะวันนี้ วันนี้นะครับผมก็ ลานะครับผมวันนี้เล่นอยู่ที่มุกดาหาร ผมลา ไปงานก่อน ตอนนี้ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ผมมาหรือยังผมยังไม่รู้เลย ผมว่าเราสิฮอดตอนใดนะครับ โอ้ย เราบ่ได้ถ่ายคลิปโดนแล้ว ก็เลยถ่ายแบบ ถ่ายแหน่มันบ่ได้ถ่ายโดนแรง ไม่ได้ถ่ายแบบเต้ยลาอย่างนี้นานแล้ว เก็บของครับผม โอ้ แต่ชุดแดงไปร้องเพลงจะเอาชุดนี้แหละไปใส่ร้องเพลง ตอนเย็น
กีฬาเพื่อเพื่อของเพื่อไปหลายก็เป็นอย่างเดียว เขาคิดให้เราเยอะเลยเอาก็เขา
วันนี้ก็จะใส่เกิบ รองเท้าให้ดีนะครับ <coughs> เสียงก็บ่มีครับ เพราะว่า อยากปิดไฟนะครับ ปิดไฟก่อนคราวเดียว อยู่มุมนี้เด้อแม่ๆคน FC ทุกคน เก็บหัวมอนเก็บไฟกันครับ ห่างหายกันไปโดนครับกับการเก็บของ ของผม ในทุกๆเต้ยลา กำลังใจที่พอประทัง เปิดไฟนี่บ่ได้ติเห็นไหม เขาตัดไฟบ่ บ่ ลองเปิดเบิ่ง บ่ได้เลยติ
ก็อย่างสูโทรศัพท์เปิดเพลงเอง
เอา
จริงว่า
เฮ้ย
ฉันไม่ได้เข่าอีหยังไว้เลยสามันเข่า ไอ้ไฟดับปุ๊บเปิดขึ้นมาใหม่ปุ๊บ มันเป็นหน้าลากมาที่นี่มันเข่า YouTube แล้วมันเปิดเพลงเอง
บ่มีหยังดอก
นี่แหละที่เห็นอีหยังนะว่าจาก
มันไม่มีอะไรหรอก
เดี๋ยวเจอ
หรือเปล่า
เปลี่ยนไง
บรรยากาศหนาวจั่งซี้บ่เป็นตาย้านผีเดะ
บัวอันนั้นเป็นยานอันนี้ก่อน
<laughs> ย้านน้ำ ทุกคนนะครับผม
เฮ้ยแต่น้ำอุ่น น้ำก็อุ่น
แม่นแหล้วเจ้าของอาบแล้วเนาะ ผู้เราบ่ทันได้อาบหรือบ่ทันได้ต้อยน้ำอยู่
ทิชชู่เปียกบ่มีเขาเนี่ยอาบแล้วไปอาบแล้วไปอาบมุกดาหารครับ
เออ
อันว่าวัดเก้ากับเสียวัดนั่นแล้ววัดที่เขาไปพักแรมมาแล้ว
อยู่บ่
ไอ้ที่ดีๆเด้อโทรศัพท์ปุ๊บปับปุ๊บปับคือมาอีกมาแรก โทรศัพท์ปุ๊บปับปุ๊บปับคือว่าเขายูทูบเปิดเพลงเดือนเพลงอำนวยพรไทยแลนด์เด้อ
เดี๋ยวเพชรอำนวยพรเสยมาติ
เออ จุดๆงงเลย
เนี่ยพี่พ่อต้นผมพวกเราจันทร์ถึงมากเลย
อวยพร
ว้าว มุกแตกค่ะตีถามแล้วคนเจ็บ
ให้ตัวบ่เป็นอวยพรอำนวยเพ็ญ
จ้า
ดีสิเป็นเดือนเพ็ญ อำนวยพร ของข่อยคือหลายแท้
อันโลกของอายสักวัน
เดี๋ยวเฝ้าถอดไฟเนี่ยมันมืด อ้ายบ่อยากเสียสายตา ว่าภาพตรงหน้า
พี่ส้มตำอะไรเป็นหีบเลย
ที่เป็น ความ
ตำปลา ซื้อมากินได้สองคำ
บ่แซ่บบ่
อร่อย
ฮะ
ทุกวันนี้กินเผ็ดไม่ได้เป็นไรไม่รู้แต่ก่อนเผ็ดอยู่ ทุกวันนี้เฒ่าแล้วบ่จัก
หนาว หนาวแล้วกินบ่ได้
กินเผ็ดบ่อุ้ยขายแพงมากนะตำป่าตั้ง40 บาท ปกติตำป่ามัน50แค่นั้นเองเด็
เป็นข่อยข่อยก็ซื้อ เอา มืดบ่ครับแม่ๆทุกคน FC ทุกคน ครับผมคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้นะครับผมบ่มีสาระหยังเลยนะครับผมบ๊ายบายครับพ้อกันคลิปหน้าครับ